สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมวลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์มิตรภาพความเป็นเพื่อนที่เห็นแล้วสุดอบอุ่นจริงๆ ระหว่างเจเจนุศราต้อมคำอดีตมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยของเรากับคิม อดีตดาวตบหัวเสาคนเก่งของทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดคิมเธอได้การทำ vlog ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าการกินต่างๆในปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อโอลิมปิกที่ผ่านมานั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเจเจหรือว่าคิมก็ถูกเชิญไปที่ปารีสในฐานะทูตของ เอฟ ไอ วี บี นั่นเอง แล้วก็ถือว่าเจเจได้เป็นแขกพิเศษของคิมเลยครับ ในการทำ vlog นี้คิมได้มีการไปท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นการกินพาไปชมสถานที่ต่างๆ ความสวยงามต่างๆ หรือแม้แต่การนั่งรถไฟ ก็มีเจเจนุศราต้อมคำของเรานั่งอยู่ข้างๆกับคิมด้วยครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆ ตั้งแต่รุ่นพี่ๆเจ็ดเซียนแล้วนะครับ กับคิมก็มีการแข่งขันกันมาตลอดอย่างยาวนานไทยกับเกาหลีใต้ แล้วเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจให้กับทีมชาติ ทั้งสองคนได้มีการอำลาทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ความมิตรภาพความเป็นเพื่อนยังคงไม่จางหายจริงๆ ถือว่าโมเมนต์แบบนี้เห็นแล้วดีต่อใจ แล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าวงการวอลเลย์บอลนี้ไทยกับเกาหลีใต้ ยังคงมีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ๆเจ็ดเซียน หรือว่าจะเป็นรุ่นปัจจุบันนี้ ยิ่งสาวไทยของเราได้ไปร่วมเล่นลีกเกาหลีใต้ด้วย ไทยกับเกาหลีใต้ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอ